สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับช่วง7วัน7อย่างนะครับและทุกวันจันทร์อย่างนี้นะครับก็จะมาพบกับผมต้นวสุพลและรายการที่นี่บางละมุงนะครับวันนี้นะครับผมก็ได้มาเข้าร่วมโครงการดีๆครับกับโครงการปลูกป่ารักโลกนะครับของโรงแรมฮาร์ดร็อกพัทยานะครับซึ่งเขาได้มาจัดงานในวันนี้นะครับที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่านะครับเขาชีโอนะครับเนื่องในวันที่ 14 มิถุนายนวันก่อตั้งฮาร์ดร็อกนะครับซึ่งบรรยากาศการปลูกป่านั้นจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปร่วมกันทำกิจกรรมพร้อมๆกันครับ ครับผมและตอนนี้นะครับผมก็ได้มาอยู่กับเจ้าของพื้นที่นะครับพี่ธิกรนะครับกิตตินันนะครับหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาชีโอนะครับสวัสดีครับ พี่ธิกรครับขอทราบความรู้สึกนิดนึงครับวันนี้รู้สึกยังไงครับที่ทางโรงแรมฮาร์ดร็อกพัทยานะครับได้มาเข้าร่วมปลูกป่าในวันนี้ครับ
ก็รู้สึกว่าผมว่าดีใจนะว่า ทางกลุ่มองค์กรหรือประชาชนเนี่ยให้ความสนใจในเรื่องของการอนุรักษ์มากขึ้นในยุคนี้นะครับแล้วก็ให้ความสำคัญว่าป่าเนี่ย มีประโยชน์ กับประชาชนทุกคนในประเทศไทยนะครับแล้วก็ทางราชการเนี่ยยินดีนะครับที่จะช่วยเหลือแล้วก็ยินดีที่จะรับการสนับสนุนจากภาคประชาชนและเอกชนครับที่จะมาช่วยกันในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ
แล้ววันนี้นะครับทาง เจ้าหน้าที่นะครับได้เตรียมต้นไม้อะไรไว้บ้างครับที่มาปลูกป่าวันนี้
ในการปลูกป่าของบริเวณพื้นที่ที่นี่นะครับเราต้องมองก่อนว่ามีพระดำริอะไรไว้บ้างนะครับในหลวงรับสั่งเลยนะครับให้ปลูกไม้ในท้องถิ่น นะครับเป็นประเด็นสำคัญซึ่งไม้ในท้องถิ่นของสภาพป่าแบบนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงตามไม้เดิมเนี่ยก็คือไม้ท้ายป่าดิบแล้ง นะครับเราก็ต้องไปคัดเลือกไม้ในป่าดิบแล้งภาคตะวันออกมาว่ามีอะไรที่จะเหมาะสมนำมาปลูกที่นี่ได้บ้างคงไม่เอาไม้ต่างถิ่นมานะครับไม้ต่างถิ่นนี่หมายถึงไม้ทางภาคเหนือบ้างนะครับไม้จากต่างประเทศบ้างเราก็คงไม่นำมาปลูกนะครับเราก็คงจะเลือกเฉพาะไม้ที่เคยขึ้นได้ในภาคตะวันออก
ก็ต้องดูสภาพดินด้วยใช่ไหม
นะครับ ก็ยกตัวอย่างทางสมัยก่อนเนี่ยทางพื้นที่บริเวณนี้ไม้ยางเยอะ นะครับวันนี้เราก็เตรียมไม้ยางมาบางส่วนนะครับมาเพื่อให้ทางคณะได้มีการปลูกกัน นะครับ
แล้วอย่างหลุมที่จะขุดเนี่ยครับต้องมีลักษณะยังไงอะครับ
ที่นี่นะครับดินมันค่อนข้างแย่ ผมต้องอธิบายกันว่าในภาคตะวันออกเนี่ยชลบุรีระยองเนี่ยเป็นดินทรายนะครับการที่จะฟื้นธรรมชาติเนี่ยจากสภาพดินทรายเนี่ย ค่อนข้างยากนะครับต้องใช้ธาตุอาหารมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในการที่จะทำงานลักษณะแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องขุดหลุมให้ใหญ่
ครับผม
ใหญ่ที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้นะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยใจผมเนี่ยอยากให้ลึก เม็ดคูณเม็ด
อืม
นะครับก็สรุปว่าปลูกเหมือนกับเราปลูกสวนผลไม้
ครับผม
นะครับก็คือหลุมละประมาณเม็ดคูณเม็ดแต่คิดว่า ลักษณะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างสิ้นเปลืองมากนะครับแล้วก็ มีการลงทุนค่อนข้างสูงมากนะครับแต่ละคนก็คงขุดกันไม่ไหวเอาเป็นว่าวันนี้ก็ให้คณะเนี่ยได้มีโอกาสออกกำลังกันนะครับ
เบาๆก่อน
ขุดกันสักประมาณ60 เซนติเมตรคูณ60 เซนติเมตรนะครับแล้วก็เปลี่ยนดินนะครับใส่ปุ๋ยเปลี่ยนดินใส่เปลือกมะพร้าวสับนะครับแล้วก็อาจจะใช้โพลิเมอร์เนี่ย ซึ่งเป็นสารอุ้มน้ำนะครับ ช่วยนะครับเพื่อให้ต้นไม้มันสามารถรอดอยู่ได้
เพิ่มแร่ธาตุแล้วก็เพิ่มความไหลเวียนของน้ำภายในดินให้อยู่
ใช่ครับให้ดินมันร่วนขึ้นให้ดินมัน เหมาะสมกับรากที่มันเดินได้ง่ายนะครับเพราะดินข้างล่างเนี่ยค่อนข้างแข็ง
ครับแล้วสถานการณ์ของป่าในพื้นที่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะครับ
ครับ ป่าของเราเนี่ยเราปลูกมาตั้งแต่ เริ่มโครงการเนี่ยมันไม่มีสภาพป่านะครับมันเป็นไร่ร้างเป็น สวน ผลไม้บางส่วนนะครับแล้วก็ชาวบ้าน ทิ้งร้างไว้ก็เยอะนะครับหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากในปี 2525 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเสด็จที่วัดยานนะครับท่านสร้างวัดยานถวายสมเด็จพระสังฆราชแล้วเนี่ยท่านก็ ผมพูดตรงๆนะครับพระองค์ท่านห่วงประชาชนนะครับเสด็จไปที่ไหนท่านคิดเรื่องเดียวคือทำยังไงที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนให้ดีขึ้นนะครับท่านจึงรับสั่งว่าให้มีการปลูกฟื้นฟูป่าบริเวณรอบๆเขาชีโอนที่ถูกทำลายเนี่ยให้กลับคืนสภาพเดิม
พลิกฟื้นหน้าดินขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะมันเหมือนกับ ที่นี่เป็นป่าสร้างไงฮะนะครับก็ เริ่มมาตั้งแต่ปี 2526 โดยประมาณนะที่เริ่มปลูกกันจริงๆจังๆจนถึงปัจจุบันเนี่ย30 ปี นะครับ30 ปีที่ปลูกเนี่ยเราได้ป่าที่มีปริมาณป่าเต็มพื้นที่นะครับแต่คุณภาพของป่าเราเนี่ยยังน้อยอยู่นะครับวันนี้ก็มีเรื่องของการเสริมชนิดใหม่ๆเข้าไปนะครับเสริมเพื่อให้ป่าเนี่ยมีความหลากหลายทางชีวภาพมากขึ้นเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เป็นที่อยู่ เป็น ให้ประโยชน์ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ
แล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ธิติกรมากนะครับที่มาให้สัมภาษณ์กับทางรายการในวันนี้นะครับสวัสดีขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับนี่ครับก็ลักษณะการขุดนะครับต้องเปิดหน้าดินให้หมดนะครับเพื่อให้หญ้าออกไปจากระยะของที่จะปลูกต้นไม้นะครับและของความกว้างและความลึกของหลุมนะครับก็จะประมาณสัก60 กับ 60 นะครับในระยะแบบว่าคนเราขุดนะครับเพราะปกติพี่ทิศกรเขาบอกว่าอยากได้เมตรคูณเมตรแต่คงไม่ไหวครับใน ภาวะของแรงของคนนะครับก็จะได้สัก60คูณ60เนี่ยครับกำลังดีครับก็เพื่อให้ต้นไม้นะครับมีพื้นที่ในการ แตกต้นไม้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาขุดต่อครับ ยังไม่ถึงเลยครับ60 60พอใส่โพลิเมอร์นะครับกากมะพร้าวแล้วก็ปุ๋ยลงไปแล้วครับก็ก่อนจะกลบดินหรือปลูกต้นไม้นะครับก็ต้องมาคลุกให้มันเข้ากันก่อนครับ อันนี้คือการปลูกต้นไม้นะครับไม่ใช่การทำกับข้าวนะครับหรือการทำแป้งครับแต่ใช้หลักทฤษฎีเดียวกันครับ ในการคลุกเคล้า ให้มันเข้ากันครับ เพื่อความอร่อยของต้นไม้ครับ ใน ตอนนี้นะครับก็พื้นที่ของในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าของเขาชีโอนี่ครับก็มีพื้นที่ประมาณ 2,999 ไร่นะครับก็ถือว่าเป็นป่าที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับตอนนี้ก็มีสัตว์ป่านะครับก็เข้ามาอยู่อาศัยแล้วก็อย่างเป็นพวกลิงนะครับเก้งนะครับพวกละมั่งนะครับก็ได้เข้ามาอยู่ได้พอสมควรนะครับ ก็พื้นที่นะครับก็ยังมีให้ประชาชนนะครับได้มาเข้าร่วมกันปลูกป่าทำโป่งเทียมนะ ครับ ก็สามารถติดต่อพี่เจ้าหน้าที่ได้ครับที่ตรงหน้าอุทยานครับเป็นอุทยานใช่ไหมครับเขตนะครับเขตห้ามล่าสัตว์ป่านะครับตรงด้านหน้านะครับ และตรงนี้นะครับ ต้นไม้ที่ผมจะปลูกนี่เป็นต้นยางนาใช่ไหมครับก็ตรงนี้นะครับจะมีถิ่นกำเนิดนะครับในแถวแถวป่าดงดิบในเขต ประเทศไทยกัมพูชาลาวและฟิลิปปินส์นะครับก็ เป็นลำต้นที่เมื่อโตแล้วนะครับค่อนข้างตรงและสูงใหญ่นะครับก็ถ้าสูงสุดๆก็ประมาณ40 เมตรใช่ไหมครับครับผมสำหรับลูกมันนะครับลูกของต้นยางนานะครับก็จะมีลักษณะ กลมกระบอกนะครับมีปีก5 ปีกนะครับเมื่อมีลมพัดมานะครับลูกมันนะครับก็จะลอยไปนะครับไกลจากต้นแม่นะครับก็เป็นการสร้างพื้นที่สีเขียวโดยลูกมันนะครับไปตกด้านไกลๆนะครับก็เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้วก็เป็นการ เจริญพันธุ์ตามระบบธรรมชาติอีกด้วยครับ มาปลูกกันต่อครับ และเนี่ยครับก็ หลังจากที่ พรวนดินอะไรคลุกเคล้าเอาต้นไม้ไปปลูกแล้วนะครับก็เหยียบดินให้แน่นนะครับแล้วก็อีกประมาณ 2-3 เดือนครับ มาดูกันครับว่าต้นไม้จะเติบโตสูงใหญ่แค่ไหนครับ ครับผมและตอนนี้นะครับผมก็ได้มาอยู่กับตัวแทนของเจ้าของโครงการนะครับของโรงแรมฮาร์ดร็อกแล้วก็ฮาร์ดร็อกคาเฟ่นะครับสวัสดีครับพี่กวีครับ อันนี้พี่กวีนะครับพี่กวีครับวันนี้กิจกรรมของที่เนี่ยมีอะไรบ้างครับได้มาทำแล้วก็เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
ก็กิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่สืบเนื่องเกี่ยวกับวัน Founders Day นะครับเป็นวันก่อตั้ง เป็นวันคล้ายวันก่อตั้ง Hard Rock Cafe นะครับที่แรกที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ก่อตั้งเมื่อปี 1971 วันที่ 14 มิถุนาก็ ทุกๆปีครับ Hard Rock ก็จะมีกิจกรรม ที่เกี่ยวเนื่องกับวัน Founder Day เนี่ย ทุกปีเราจะทำเป็น แนว Save the Planet
มี ชาวฮาร์ดร็อกมาร่วมกิจกรรมนี้ประมาณกี่คนนะครับ
ครับผม ก็เรารวมๆแล้วประมาณ 50-60 ท่านนะครับเป็นพนักงานของ Hard Rock Hotel แล้วก็ Hard Rock Cafe ครับผม รวมกัน
กิจกรรมครั้งต่อไปเนี่ยครับเราจะไปทำอะไรต่อครับ
ก็ในปีนี้ก่อนแล้วกันครับเราต้องขอขอบคุณ เขตห้ามล่าเขาชีโอนมากๆที่ให้ความร่วมมือในการ เตรียมพื้นที่ต่างๆที่เห็นนะครับก็คือวันแรกเนี่ยที่ผมมา survey เนี่ย ยังรก มากเลยคือไม่สามารถทำอะไรได้เลย ก็ต้องขอ
มีแต่ป่าหญ้าคาขึ้นมาครับ
ใช่ครับ ต้องขอขอบคุณทาง เขตห้ามล่าเขาชีโอนด้วยสำหรับโครงการนี้นะครับปีนี้เป็นปีแรกที่เรามาปลูกป่ากันนะครับ
ครับผม
ทุกๆปีเราก็จะทำ กิจกรรมเชิงอนุรักษ์ด้านอื่นไม่ว่าจะเป็นการเก็บขยะชายหาดหรือว่า ปีที่เราก็ไปปลูกป่ากงกลางที่
ครับผม
คลองนกยางที่
อ๋อ
คลองนาเกลือ <coughs> ก็ปีนี้เป็นปีแรกที่เราเข้ามาในบริเวณนี้
เกลือนะครับ อืม
ทางหัวหน้าศูนย์เนี่ย ท่านก็บอกว่า ถ้าจะให้ดีเนี่ยการปลูกป่ามันควรที่จะ เป็นการดูแลต่อเนื่อง
ครับผม
อย่างน้อยๆเนี่ย3 ปี
อืม
ก็คือภายในระยะเวลา3 ปีหลังจากวันนี้เนี่ย
ครับผม
เราก็จะย้อนกลับมา
ย้อนกลับมาคอยดูแลตลอด
คอยดูแลครับให้ปุ๋ยถางหญ้า
ครับ
คอยดูแลให้มันเติบโตตลอดระยะเวลา3 ปีซึ่ง ระหว่างระยะเวลา3 ปีเนี่ยถ้าหากมีต้นไม้ที่มัน ไม่โตไม่ขึ้นเนี่ยเราก็จะปลูกซ่อมแซม
ทดแทนไปให้มีการเจริญเติบโตขึ้นไปใช่ไหม
ใช่ครับตลอด ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่กวีมากนะครับที่มาให้สัมภาษณ์ในวันนี้ครับวันนี้เหนื่อยมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
แล้วเป็นยังไงบ้างครับกับภาพบรรยากาศนะครับของความร่วมมือร่วมใจกันนะครับของชาวฮาร์ดร็อกนะครับที่ได้มากันร่วมกันปลูกป่าในครั้งนี้ครับซึ่งถือว่าโครงการนี้ครับเป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นการคืนกำไรสู่สังคมนะครับรวมไปถึงการเพิ่มพื้นที่ของธรรมชาตินะครับเพิ่มพื้นที่สีเขียวลดภาวะโลกร้อนนะครับซึ่งทางฮาร์ดร็อกนะครับก็จะมีการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับผมก็จะตามไปและเก็บภาพบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมกันครับและในส่วนของท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจมาร่วมกันทำกิจกรรมในเขตพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าของเขาชีโอนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้นะครับ081นะครับ760 6628นะครับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาชีโอนะครับส่วนวันนี้ก็หมดเวลาของผมแล้วผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ